ดีเจดาด้าจัดทูพีชสุดเซ็กซี่ทริปฮันนีมูนหวานเจสัน แวง เพิ่งจะผ่านพ้นไปแบบอบอุ่นและอบอวลไปด้วยความสุขค่ะสำหรับงานวิวาห์ของดีเจดาด้าวรินดาดำรงผล และแฟนหนุ่มลูกครึ่งชาวเกาหลีเจสัน แวง เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาท่ามกลางเพื่อนพ้องคนสนิทที่ร่วมเป็นสักขีพยานรักให้กับทั้งคู่ งานนี้ดีเจดาด้าก็เลยขอเกี่ยวก้อยสามีหนุ่ม จัดทริปฮันนีมูนพักผ่อนเติมความหวานตามประสาคู่รัก ณ เกาะกูดจังหวัดตราด ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก พร้อมกับขอจัดเต็มความเซ็กซี่ด้วยบิกินี่สีดำ อวดหุ่นแซ่บที่เรียกว่าไม่ได้เห็นกันได้บ่อยๆ รวมถึงอวดโมเมนต์หวานกับสามีลงอินสตาแกรมแบบรัวๆ จนเหล่าบรรดาเพื่อนพ้องรวมถึงแฟนคลับ พากันอิจฉาตาร้อน เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นไอจีเลยทีเดียวค่ะ